เรียนรู้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ในชีวิตของเรามีความเกี่ยว กับ ข้องวิทยาศาสตร์ อยู่ตลอดเวลา เราจำเป็นต้องใช้ วิธีการทางวิทยาศาสตร์ในการสืบ เสาะ หรือการค้นหาคำตอบที่เราสงสัย วิธีการทางวิทยาศาสตร์ประกอบโดย 5 ขั้นตอน ตั้ง คำถาม เกิดจากการสังเกตสิ่งต่างๆรอบตัวแล้วเกิดความสงสัยเกี่ยวกับสิ่งนั้นๆ จึง ตั้งคำถามเพื่อหาคำตอบ คาดคะเนคำตอบ คาดคะเนคำตอบ
คะเนหรือคะแน
คะ เน
คะเน
คาดคะเน <coughs> คำตอบของคำถามไว้ล่วงหน้า โดยใช้ข้อมูลหรือ
อ่ะถือ
ความรู้ เดิมที่ตนเองมี ก่อนที่จะ
อ่ะได้แล้วค่ะ
กระทำการค้นหาคำตอบด้วยวิธีการต่างๆ โดยใช้วิธีการต่างๆ เช่น การสังเกต การสำรวจ การสืบค้น การทดลอง เพื่อให้ได้ข้อมูลแล้ว จดบันทึก
สรุปก่อน วิธีการทางวิทยาศาสตร์มีกี่ขั้นตอน
5
ห้าหนึ่งอ่านแต่สีสีหนึ่งอะไรคะ
ตั้งคำถาม
สอง
การคาดคะเนคำตอบ
สาม
รวบรวมข้อมูล
สี่
วิเคราะห์ข้อมูล
ห้า
สรุปผล
ครับอันนั้นคือวิธีการทางวิทยาศาสตร์ต่อไป
เราใช้ ทักษะกระบวนการ ทางวิทยาศาสตร์ในการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ เพราะเป็นทักษะที่ช่วยให้เราค้นคว้าหาความ รู้หรือคำตอบในเรื่องที่สนใจได้ถูกต้องและเป็นระบบตามขั้นตอน ทักษะการสังเกต ทักษะการ
ไออันเนี้ยรัดหรือเปล่า
จำ ฮะไม่ได้รักใช่
โอเค อ่า จริงนะ
จริง
เดี๋ยวแม่ไปดูนี่โดนนะ
ไม่
อ่าอ่านเลยถ้ารัด
ได้ ใช้ประสาทสัมผัสอย่างใดอย่างหนึ่งหรือใช้หลายอย่าง รวมกันได้แก่ตาหูจมูกลิ้นและผิวกาย เพื่อค้นหาและบอกรายละเอียด ของสิ่งต่างๆซึ่งข้อมูลที่ได้จากการสังเกตประกอบด้วยข้อมูล เชิงคุณภาพ ข้อมูลเชิงปริมาณและข้อมูลเชิงการเปลี่ยนแปลงของสิ่งต่างๆทักษะการจำแนกประเภท เป็นการแบ่งกลุ่มหรือการเรียงลำดับ วัสดุ หรือสิ่งต่างๆโดยใช้ เกณฑ์ความเหมือน ความแตกต่างกันหรือความสัมผัส <coughs> จากใด อย่างหนึ่งมาเป็น เกณฑ์ในการ จัดจำแนกวัตถุหรือสิ่งต่างๆ
อืม ไปครับต่อครับ
การ
สาม
การ
นั่งดี
ครับจะนั่งดีๆเอารองเท้าก่อน
ๆสามอะไร
เอารองเท้าก่อน
เอารองเท้าก่อน เด็กน้อยปิดเทอม แม่ต้องหา
เป็นการเพิ่มความคิดเห็นให้กับข้อมูลที่ได้มาจาก การสังเกตอย่างมีเหตุผลเพื่ออธิบายสิ่งที่สังเกตได้
ไม่ต้องอ่านเหมือนเสียง AI อ่านเหมือนเสียงคนเนี่ย
ใช่ ก็มันบา
อ่าทำไม
โดยใช้ความรู้และประสบการณ์เดิมมาช่วย
สี่
การพยากรณ์ใช่ไหม
หืมพยากรณ์
พยากรณ์ เป็นการคาดคะเนคำตอบล่วงหน้าก่อนใช้วิธีการต่างๆในการหาคำตอบโดยการคาดคะเนคำตอบ
คาดคะเน
คาดคะเนคำตอบ ต้องอาศัยข้อมูลที่ได้จากการ สังเกต หลักการกฎ พยะอะไร
ไหนกฎอะไรลูก กฎทฤษฎีลูก
ทฤษฎี
อ่านว่าทฤษฎี
หรือปรากฏการณ์ที่เกิดซ้ำๆที่มีอยู่แล้ว มาช่วยในการคาดคะเนสิ่งที่
คาดคะเน
คาดคะเนสิ่งที่จะเกิดขึ้น
โอเค ข่าววันนี้เมื่อวันที่ 28 มีนาคม
อือฮึ
ได้ยินข่าวเรื่องแผ่นดินไหวไหมครับ แผ่นดินไหวเกิดที่ไหนคะ
กรุงเทพ
อยู่ที่กรุงเทพ
กรุงเทพ
อยู่ไหนลูก
บ้านอาโม
มันไม่ใช่กรุงเทพนะกรุงเทพอยู่นู่นอันนั้นนะ
อันไหนคะ
ที่อาโมอยู่ใช่ไหม
ปทุมก็ได้รับแรงสั่นสะเทือนโลกใช่
ปทุมธานีอาโมอยู่ปทุมธานี
เขาบอกว่าการเกิดแผ่นดินไหวก็เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ เป็นภัยพิบัติทางธรรมชาติ
ทำไมมันต้องเกิด
ที่เกิดขึ้น เพราะว่าโลกของเรามีรอยเลื่อน รอยเลื่อนที่มันแยกเปลือกโลกแยกก็คือรอยเลื่อนสกาย
ทำไมของเราไม่มี
ที่อยู่ประเทศพม่าค่ะ ประเทศพม่าเกิดแผ่นดินไหว 7.7 ริกเตอร์ ริกเตอร์เป็นหน่วยวัดความรุนแรงของแผ่นดิน
วิกเตอร์นะไม่ใช่วิกเตอร์
ใช่ค่ะ ไม่ใช่วิกเตอร์ ริกเตอร์ค่ะลูก <laughs>
วิกเตอร์
แผ่นดินไหวที่ประเทศพม่า 7.7 ริกเตอร์ลูก รุนแรงมาก
รุนแรงมาก
จนขนาดส่งผลกระทบมาสู่ประเทศไทย ที่กรุงเทพอะตึกถล่มเลยนะลูกนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้วิทยาศาสตร์น่ะ เราก็จะรู้ว่าทำไมมันถึงเกิดแผ่นดินไหว
เพราะมันเกิด
แล้วจะคาดคะเน after shock ยังไง ใช่ไหมลูก
อ่าฮะ
เดี๋ยวโตขึ้นหนูก็จะได้เรียนรู้ โอเคครับ วันนี้พี่วิกเตอร์หันมา โชว์นม สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ
สวัส ดี
<laughs> สวัสดีครับดีๆลูก Arpo bye bye วิกเตอร์ bye bye ครับ
บ๊ายบาย